วิธีทำตัวจิ๋วนะครับ อันนั้นเนี่ยต้องปลดล็อก achievement ทอร์นาโดจิ๋วขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีทำทอร์นาโดจิ๋วก็คือเสกทอร์นาโดขึ้นมาแล้วก็ใช้ฟ้าผ่าไปนะครับทีนี้ทอร์นาโดก็เล็กลงละที่เหลือก็ทำให้ตัวเล็กลง ลองดูไงบ้าง พอตัวเล็กปุ๊บโอเคเลือดเหลือ1แค่นี้แหละสิ่งที่เราต้องการครับเดี๋ยวต้องเสกมังกรมาก่อนขอหยุดไว้ก่อนแล้วกัน มังกรฆ่ายากอยู่นะเอ้ย ถ้ามังกรฆ่ายากงั้นเราต้องใช้ตัวตีไกลอะไรดีเอเลี่ยนแล้วกัน อะไรก็ได้ขอแค่มันฆ่ามังกรได้ มันนานๆทีจะ ลงมานะครับ แล้วก็ใส่ความคุ้มข้างลงไปเอเลี่ยนมี2ตัวใช่ไหมเล่นไปก่อนแล้วกันยิงกระเด็นไปไหนแล้วเนี่ยกลับมา คุณไม่คุณอยู่ข้างนอกเอานี่อะไรเนี่ย ยังลบ ทิ้ง มังกร พอได้มังกรมาปุ๊บ เอาทุกอย่างออกเอาเชืองเฉื่อยชาไปด้วยเอานี่ไปด้วยเอา นี่3อย่างนี้ใส่ไปนะครับก็จะเลือดเหลือ1นะครับพอเลือดเหลือ1ปุ๊บก็ ปล่อยให้เอเลี่ยนจัดการยิงนี่ยังไม่ตายเอาตายนะครับนี่ได้ ผู้ปราบมังกรนะครับ Dragon Slayer มาแล้วต่อไปก็ผู้ปราบจอมเวทนักล่าจอมเวท นี่แล้วกันนางไม้ เพราะผมรู้สึกนางไม้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ แค่ทำให้ศัตรูเดินไม่ได้ทีนี้จุดอ่อนก็แค่ <laughs> ยิงไกลๆแค่นี้ก็จบแล้ว ตัวจิ๋วยิง อ้าว ได้ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไงนักล่าจอมเวทนะครับ เดี๋ยวก่อนนั้นขอดู trade ก่อนนะครับ มีเท่าไหร่แล้ว44แล้วโอ้โหเล่นมาครับเห็นไหมเล่นมา20นาทีนะครับได้ของเยอะเชียวเราทำ achievement บูชายันแล้วกัน บางทีบาง achievement เนี่ยมันปลดล็อกไปก็เท่านั้นเลยครับปลดล็อกเป็น achievement ไง <laughs> ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับก็เอาแกะไปใส่ลาวาแค่นี้เองนะครับบูชายันวางแกะลงไปต่อไปครับผมทำลาวากระจายครับผมด้วยการใช้สายฟ้านะครับ ผ่าไปเรื่อยๆครับผม นี่ลาวากระจายเรียบร้อยครับผมขอหยุดเวลาไปก่อนแล้วก็ฟ้าผ่าลงไป ฟ้าผ่าไม่ใช่ฟ้าผ่าดิฟ้าผ่าจะทำให้ตัวเล็กนะครับเราต้องใช้ curse สาบแช่งนะสาบแช่ง สาบลงไปสาบ อ่ะไม่ได้เหรอต้อง เนี่ยครับสาบพายุลงไปเรื่อยๆสาบไป เอาให้ใหญ่สุดๆครับใหญ่สุดๆเท่าที่จะใหญ่ได้นี่ไงทอร์นาโด โอเคครับที่เหลือก็ปล่อยไป ถ้าไม่อยากให้มันในนี่ก็ฟ้าผ่าลงไป แต่ปัญหาคือผ่าไม่โดนนี่แหละ งั้นก็ Sonic Speed ไปนะ ดูอะไรจะทำไปด้วย ดู achievement กันดีกว่านะครับเราต้องปลดล็อก achievement อะไรกันบ้าง generate 5 world 50โอเคเดี๋ยวเราได้ generate world กันเนี่ย สารพัดสัตว์ 1,000 ตัว 10,000 ตัว อะไรดี 10,000 ตัว มดแล้วกันนะครับ ถ้าทำมดเนี่ยก็จะได้ achievement ด้วยนะครับ ดูก่อน ได้มดอะไรมาบ้าง นี่นะ มดดำนะ นี่ เอา fast spawn ด้วยนะครับ เราจะกดค้างได้ กดมด กดมด มดอะไรก็ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรประมาณนี้นะครับ เสกมาอย่างละ10ตัวนะครับ เมื่อกี้ผมเอาอันนี้ไปแล้วใช่ไหมต่อไปกันนี้ แล้วก็นี้ เรียบร้อยนะครับ มีละชนิดชนิดละ10ต่อไปก็อันนี้เนี่ยเป็นอันที่เราต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับ เพราะว่าผมลืมไปแล้วว่า <laughs> ทำไงถึงจะขึ้นนะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้มันประวัติศาสตร์ อันนี้หรือเปล่า แล้วก็มาที่ รูปหัวใจ ไม่ใช่ 3 จุดนี่4จุดอะไรเนี่ย อ๋อ เกมอื่น สงสัย นี่ไง สงสัย ไม่ใช่สงสัยดิ ตัวเครื่องหมายเนี่ยนะครับ ใกล้ๆกับเมลิกก็เรียกเครื่องหมายเลย พอหน้านี้เนี่ยทำได้2 achievement เลยครับ อย่างแรกก็คือกดเจ้าคนข้างบนนี่ หาวิลเลียมเนี่ย achievement ทำลาย world box ก็กดใช้ไปเลย เอ้ย กดอย่างงี้นะครับ กดไปทำลาย world box นะครับ ตามนั้นแหละ <laughs> ตามนั้นแหละ อย่างที่เขาว่า เอ้ย อะไรเนี่ย มดทำอะไรอ่ะ มันเป็นมดพลังพิเศษเนาะ กินหิน กินดิน กินทราย infinite ไม่ใช่ <laughs> กดผิด หุ่นยนต์ซานตาคลอสนี่นะครับ แล้วก็เอาฟ้ามาผ่านะครับ แย่เลย นี่นะครับผมเมเดปล่อยสายฟ้าใส่ซานต้า เฮ้ย ทำอะไรของเราลงไปนะเมื่อกี้ ต่อไปก็ พวก achievement ทำลายล้างอะไรนี่ เดี๋ยวเราไปสร้างโลกใหม่กันนะครับ โลกนี้ขอเอาไว้เก็บ trait ก่อนนะครับ จริงๆ save ไว้ก็ได้นะ เนี่ยมาอันนี้กด save ตัวนี้นะครับ บันทึกโลกนะครับ กดจิ้มไปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วกดบันทึก ก็จะได้ละ อ๋อ นี่ไงเราจะทำสารพัดสัตว์ 10,000 ตัวเนี่ย เสกอะไรดี ผมว่านี่ดีกว่า เอ้ย ไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยไปสร้างโลกใหม่ก็ได้ เสกแกะมาแล้วกัน 10,000 ตัว ถ้าเบื่ออะไรอย่างงี้นะครับ ก็เสกมนุษย์เล่นก็ได้อะ เสกมนุษย์ในเมืองมนุษย์ มหานครมีมนุษย์อาศัย200 คน 1,000 โอเคพอ save โลกไว้ก็ได้นะครับ เอาไว้เก็บพวก trait อะไรอย่างงี้ บันทึกนะครับ ที่เหลือเราไป generate โลกใหม่กันดีกว่านะครับ โลกมาตรฐานไม่ผมเอาขนาดจิ๋วแล้วกัน แล้วก็ไปทำ empty world ก็ได้ครับผม โลกเนี่ย ยังไม่ถึง5นะ แต่นี่ไงผู้สร้างโลก สร้างโลกที่กำหนดเองโอเคด้วยรัก ไหนๆก็จะทำไอ้นี่ละทำนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ปริ้นออกมานะครับ เป็นรูป พิมพ์หัวใจอะไรอย่างนี้ครับ เครื่องพิมพ์หัวใจ ด้วยรักพิมพ์รูปหัวใจนะครับพิมพ์ไงก็ได้ ที่เหลือก็ เอาน้ำ ลบทิ้งไปก่อนใช่ไหมต่อไปเราก็ใช้ดินธรรมดา ทำนี้ไปครับเราจะทำ achievement the hell กันนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องทำอะไรเนี่ย นี่ไงเมล็ดพืชนรกนะครับ เราต้องใช้เมล็ดพืชนรกปลูกไปนะครับ ปลูกไป เมล็ดพืชนรกอะไรถ้าเราปลูกต้นไม้ไปด้วยมีต้นไม้โตไหมเนี่ย ต้นไม้นรกอะไรอย่างงี้ โอเค เหลือก็เสก นี่นะครับ ปีศาจ ลงไป ใช้เมล็ดนรกนี่ไงได้แล้วนะครับ The Hill นะครับ ต่อไปก็เป็น achievement ระเบิดบ้าง สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือเราจะใช้เจ้าสารเหนียวอะไรนี่นะครับ ลงไป แล้วก็มาที่หน้าระเบิด เอานิวเคลียร์ลงไปนะครับไม่ใช่ระเบิดนาปาล์มอะไรอย่างงี้ดิ หรือระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดปรมาณูหรืออะไร ทำไมสิเสกตรงนี้ไหม ระเบิดปรมาณูนี่ไงมาตรการสุดท้ายวางระเบิดปรมาณู บนสารเหนียวนะครับต้องใช้ระเบิดปรมาณูด้วยนะ ระเบิดนิวเคลียร์ แหลก Sonic Speed สิ จะได้จบๆไปเร็วๆโอเคมาต่อไปทำอะไรดี Let not Let not น่าจะอย่างนี้นะ ข้างพื้นดินขึ้นมาเหมือนเดิมครับเราไม่ทำ achievement แบบไล่เรียงนะครับเราทำ achievement แบบที่ผมจำได้นะเดี๋ยวผมลืม <laughs> ตอนก่อนอื่นก็ทำอันนี้ก่อนแล้วกัน ฝนกรดนะครับฝนกรดแล้วทำยังไงทำนี่โต เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงได้แล้ว let not ออกก็แค่ใส่ฝนกรดไปเรื่อยๆทั้งโลกเนี่ยหรอ อ๋อยังไงแค่นี้เองอันนี้ไม่ใช่ The Demon ครับผมวันนี้เราจะมาทำ The Demon กันนะครับผม The Demon เราจะมาทำในนี้กัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเสกนี่ขึ้นมาครับผมเจ้าปีศาจนะครับอุ้ยได้เยอะไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว <laughs> Fast Spawn ขอลบก่อนนะครับลบก่อนผมต้องเสกปีศาจ ขึ้นมานะครับปีศาจนี้มี6 trait นะครับถ้าได้ทำง่ายๆเราแค่หา4 trait มาใส่นะครับ อันแรกเลยก็คือตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถให้พรก็ได้นะครับเพราะว่าเขาติด อันนี้อยู่นะครับเอาแล้วเราก็ไปปรับ trait ใส่ไม่ได้นะครับ มันจะ ไม่ได้ achievement นะครับปีศาจ ก็มี trait ปีศาจอยู่ไม่ถูกให้พรหรือว่าสาปแช่งนะครับเพราะฉะนั้นมีอยู่แค่3อย่างที่ใส่ได้นะครับสิ่งเราต้องใส่เขาก็คือเราต้องใส่ ให้เขาแบบให้เขาอะไรดี งั้นผมใช้นางไม้แล้วกัน นางไม้ แล้วก็ปรับนางไม้ใหม่เป็น ไม่ใช่ดินางไม้รักสงบแล้วกันรักสงบจบเลย เรียบร้อยนะครับได้นี่มานะครับผมตอนนี้เป็น7แล้ว 7เราใส่ 1 2 3 7นี่ไงครบ ซอมบี้ โรคระบาด สปอร์เห็ด กดเข้ามาดู 7 8 9เอาแค่9เองเหรอ นี่แล้วกันผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าอ๋อมันมีอีกอันหนึ่งนี่นะคุ้มข้างนี่ไงก็ได้กลายเป็น10แล้ว เรียบร้อยนะครับ <laughs> แค่นี้เอง จำไม่ได้ว่าอันนี้ทำไงจริงๆมันมีวิธีอยู่นะครับแต่ผมลืมไปแล้ว อันนี้ต้องไปสร้างโลกที่มีลิง super mushroom นี่มนุษย์แล้วกัน มนุษย์ ถูกสปอร์เห็ด พอดูสปอร์เห็ดปุ๊บลบทิ้ง ก็จะกลายเป็นเห็ดนะครับพอกลายเป็นเห็ดปุ๊บเนี่ย เราก็จะใส่ เห็ดเพิ่มพลังไปอีก ปุ้งนะครับก็จะกลายเป็น super mushroom นะครับ ต่อไปไปสร้างโลกธรรมดากันดีกว่านะครับโลกเปล่าขนาดจิ๋วไปใช้เมล็ดป่านะครับเมล็ดป่า และก็ นี่เมล็ดพืชป่านะครับเมล็ดพืชป่าอย่างนี้นะครับ เมล็ดพืชป่าปลูกลงไปนะครับปลูกลงไปนะครับเมล็ดพืชป่า พอเอาเมล็ดพืชป่าเสร็จปุ๊บปลูกต้นไม้ขึ้นมานี่ต้นไม้ขึ้นมา ปลูกต้นไม้ขึ้นมานะครับพอปลูกต้นไม้เสร็จปุ๊บ ก็เอาลิงนะครับลิงลงมานะครับอ๋อจะลืมมาตั้งค่าเป็น fast spawn ด้วยนะครับ จะได้เสกแบบรัวๆใช้นี่นะครับกดค้างเสกลิงลงไป เรียบร้อยครับผมก็จะได้นี้มา100คิงใน100 monkey ในโลกนะครับก็จะได้ นี่มานะครับผม Planet of Apes อะไรสักอย่างน่าจะเป็นในหนังนะครับ The Princess นะครับไม่ยากครับผมนั่นก็คือ เสกกบขึ้นมา เราเอากบขึ้นมาก่อน กบหนึ่งตัว แล้วก็อ้าวกบอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ได้หรอ อ๋อไม่ใช่เหรอมันเป็นกบแบบ ไอ้นี่ปะเนี่ย เราต้องใช้อะไรเราต้องให้พรป่ะ นี่นะครับ The Princess นะครับโอเค เป็นเจ้าหญิงกบนะครับอันนี้ทำไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Ninja Turtle นะครับก็คือทำให้เต่าเนี่ยมีเลเวล10นะครับให้เต่าตัวนี้เนี่ย แข็งแกร่งนะครับ เนี่ยใส่ใหญ่ยักษ์นะครับ ใหญ่ยักษ์แล้วก็อันนี้ใส่ไม่ได้ฮะอันนี้ต้องทำอะไร super อ๋อ super trait ใส่ความคุ้มข้างลงไปบ้าไปแล้วใส่นี่ลงไป ใส่ความแข็งแกร่งลงไป ใส่ทนเจ็บลงไป ใส่นี่ลงไปอีกใส่นั่นลงไปไม่พอนะมีนี่อีกมีนี่อีกนะครับมีออร่ามีนู่น มีอะไรอีกดี มีรวดเร็วนะครับใครว่าเต่าเชื่องช้านี่เต่ารวดเร็วแล้ว กันไฟกันพิษกัน น้ำกรดกัน ถูกแช่แข็งด้วยอ่ะ มีอะไรอีกดี ผมคลั่งนะบ้าไปแล้ว จัดไปเต่า นี่เองที่ว่าลิงปลาหินอะไรนั่นน่ะ อันไหนเต่าเด็กเส้นเราเนี่ยอ้าวอย่าบอกนะว่า <laughs> ไปเลยเหรอสั่งโชคดีอีกอ่ะโชคดีไม่รู้เทรดดวงดีได้อะไรนี่มาใส่นี่มา ออร่าฟื้นฟูอะไรใส่ไหมหมดแล้วก็ ใส่ เลือดฝนโลหิตนะครับเป็นการเพิ่มเลือดให้ตัวละครนะครับแล้วเราก็ใช้นี่ดีกว่าไก่นะครับ Fast spawn นะครับตอนนี้ fast spawn ได้แล้วแล้วทำไม เต่ายังเชื่องช้าอยู่ไม่ได้แล้ว ใส่ speed ความไวของกระต่ายด้วย ความไวเป็นของปีศาจที่ไหนความไวเป็นของกระต่ายเต่าก็ไวเป็นของเต่าแล้วตอนนี้ นะครับที่เหลือก็ Sonic Speed ครับผม เป็นเต่าที่แข็งแกร่งมากครับ เป็นเต่าที่เร็วโอ้ชุบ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  warp เต่า warp อายุเลเวลเร็วตอนนี้เลเวล2เดี๋ยวผมทำนี่ไว้ดีกว่า <laughs> ล้อมไว้ดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องไปไกลมาก ล้อมไว้ประมาณนี้พอไหม พอแหละมา speed สู้ในนี้พอการโปรดอันนี้ไงเจอเต่าแล้ว เต่าเวล3แล้ว สู้เขาเต่า เวล5แล้วครับ ลองเปลี่ยนจาก เต่าธรรมดาเป็นนี่แล้วกัน แกะเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนจากกระต่ายเป็นแกะแล้วกัน สู้เขาอ่ะ ดูนะครับไปดูเต่าหน่อยดีกว่าเราจะได้ไม่คาดสายเต่าเอ้าก็เพิ่มมาแล้วไงเดี๋ยวนะแล้วคุณตัวโปรดคุณถูกสังหาร what <laughs> ทำไมมันยากอย่างนั้นโอเคเป็นว่าเราต้องทำเต่าให้เวล10เวล10ยังไม่10นิดเดียว ดูก่อนตามดูเอาใจช่วยอ่ะ นี่ไงได้แล้วนะได้เต่าเลเวล10แล้วเย่ ก็จะได้ ต่อไปอะไรอ๋อไฟฟ้าลงน้ำที่เฮ้ยนั่นน่ะเหรอ ปล่อยปลาไปเล่นหญ้าบนบกครับผมแค่นี้เองง่ายๆโอ้โห achievement ปลดล็อกแล้ว อะไรกันนี่ ต่อไปอะไร World War มนุษย์ ทำไมไม่สร้างตรงนั้นไม่เป็นไรไม่สร้างก็ไม่เป็นไร เอาก็กฎของโลกคือไอ้นี่นี่เนี่ย ช่างมันเถอะโอเค งั้นมาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้มีเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคนี่ครับประมาณนี้แล้วใช่ไหม ไม่ยากเลยมาที่นี่ใหม่แล้วก็ ให้พวกเขาเกลียดชังกันสู้กันซะ ประกาศสงครามประกาศสงครามนี่นะครับก็จะได้ World War มาแล้ว เนี่ยเห็นไหม10 Kingdom at War นะครับทีนี้เขาจะสู้รบกันละ นี่คืออะไร Great Page นะครับไม่ยากครับผมไม่ยากอีกแล้วนะครับใส่โรคระบาดลงไปนะครับนี่ใส่ใน World War นี่แหละ achievement เดียวกันใส่ลงไปสึกต้องมี เยอะกว่านี้หรือเปล่า สารพัดสัตว์110,000ตัว แล้วก็ใส่โรคไปไหมโรคระบาด นี่ไง อ๋อ 1,000 นะครับ 1,000 คน เราเสกเมืองมาเมืองมึงแล้วก็ทำให้มัน achievement นี้ปลดล็อกก็ได้ ไม่ควรเลียนแบบที่บ้านกับไปเหรอ รู้สึกว่าจะต้องให้เราจิ้มหญ้า จิ้มหญ้าคืออะไรเหรอครับ คืองี้ครับ หญ้า อันนี้ก็เป็นหญ้าเหมือนกันนะ แต่มันแค่อยู่คนละไบโอมเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้นิ้วนี่ ใช้นิ้วมาสัมผัส ไม่ได้เหรอ มันน่าจะได้ดิ งั้นใช้หญ้าธรรมดาก็ได้ อ้าว <laughs> ผ่านเฉยเลย ง <laughs> งเลย ไม่ควรลอกเลียนแบบที่บ้านเนี่ย ผมว่า มันต้องใช้TNT ไม่ใช่เหรอ เอ้ย นี่ไง วางได้แล้ว โอเค แล้วก็จุดไฟระเบิด ตุ้ม นี่ไง ทำเสร็จแล้ว ไม่ควรเลียนแบบที่บ้าน จำได้ว่าต้องทำอย่างนี้แต่เนี่ยมันระเบิดก่อน ไป ต้องหยุดเวลานะครับ นี่นะครับ นิ้วพระเจ้าจำลองผู้เล่นหลายคนนะครับ และก็เอาฟ้ามาผ่านะครับ <laughs> ใช่ครับฟ้าผ่าอีกแล้ว ฟ้าผ่า ผ่าตุ้มนะครับ ไป ปล่อยสายฟ้าจากนิ้ว ไปเลย ไปนะ โลก ไม่ใช่ นี่ ไม่ใช่ กฎของ อ๋อ นี่ไง กติกาของโลก ต้องกด 1 6 นี้ป่ะ แล้วก็เป็น 2 นี้ นี้ อ้าว ผิด <laughs> เอาใหม่ได้ไหม กฎของโลกใช่ไหม เอ้า หายไปเลย รีเกม มันต้องรีเกมใช่ไหมไอกระซิบ ต้องมาที่ save โลก แล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุด ขอบคุณที่เล่นครับ อ้าว A A A ต้นไม้ อะไรเนี่ย นี่ไงพาย ไม่ได้ขายทุกอย่างนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえ。